สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาแกะกล่อง Android กัน เป็นชื่อรุ่นว่า MXQ Pro 5G 4K ถ้าพร้อมแล้วไปแกะกล่องกันเลย ตัวกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะ เป็นกล่องสีดำ สามารถตั้งค่าสูงสุดไปที่ 4K ได้ เดี๋ยวเราจะไปแกะดูข้างในกันว่าจะมีอะไรแถมมาบ้าง ไปดูกันเลย เปิดมาสิ่งที่เห็นอันแรกก็คือตัวเครื่องนะครับ นี่เลย นี่ก็คือพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังนะ ต่อไปก็ด้านข้าง ส่วนด้านล่างก็จะเป็นรูระบายอากาศ ไปดูอย่างที่สองกัน ก็จะเป็นอะแดปเตอร์สำหรับจ่ายไฟนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสาย HDMI นะครับ ความยาวของสายก็ไม่ยาวมากเท่าไหร่นะครับ ต่อไปอันสุดท้ายก็จะเป็นรีโมทนะครับ แต่ว่าผมแกะดูแล้วไม่มีถ่านแถมมาให้ ต้องไปซื้อถ่านเอง อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน เรามาสรุปกันอีกที ก็จะมีตัวเครื่อง มีอะแดปเตอร์จ่ายไฟ มีรีโมท และก็สาย HDMI นั่นเอง เดี๋ยวผมไปซื้อถ่านก่อนนะ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ซื้อถ่านมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแกะใส่รีโมทกัน โอเค รีโมทก็ไฟขึ้นเวลากดก็แสดงว่าใช้งานได้ตามปกตินะครับ ต่อไปผมจะเริ่มติดตั้งกล่อง Android เข้ากับจอมอนิเตอร์ของผมนะครับ ไปชมกันได้เลย ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราไปเปิดเครื่องดูกันเลย ตอนนี้ก็ได้เปิดเครื่องติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยว่าจะมีลูกเล่นอะไรที่รอเราบ้าง อย่างแรกก็ไปเชื่อมอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ ของผมจะเชื่อมเป็นอินเทอร์เน็ตของโทรศัพท์ของผมนะ ผมปล่อยฮอตสปอตจากโทรศัพท์ของผมเอง โอเค ผมก็เชื่อมอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปเข้า YouTube กันว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ตอนนี้มันก็บอกว่าไม่สามารถ Connect ได้นะครับ หรือไม่สามารถเชื่อมต่อได้ สงสัย YouTube ยังไม่อัปเดต เดี๋ยวผมจะไปทำการอัปเดตใน Play Store นะครับ นี่ก็จะเป็นแอปพลิเคชันคร่าวๆที่เขาลงมาให้ในเครื่องนะครับ Netflix ก็มี ตอนนี้ผมก็เข้ามาใน Play Store นะ ต่อไปก็ใส่อีเมล ผมก็ได้ใส่อีเมลเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะไปอัปเดต YouTube ให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุด เป็นเวอร์ชั่นที่ทันสมัยที่สุด ตอนนี้ก็ได้อัปเดต YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปดูกันเลย ต่อไปเขาก็จะให้ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ผมก็ได้ใส่บัญชีของผมเรียบร้อยแล้วนะ ก็ดู YouTube ได้ปกติเลย ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปคลิปนี้ขอลาไปก่อน
This beat got me aggressive, got me on the straight offensive. You can't stop this train's direction, 'cause it runs without an engine. Oh, when did I fail to mention that I need all your attention? 'Cause we're failing in retention.